โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับ DIE No1 นะครับผม แล้วก็อยู่ในเกม One Piece นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาทุกคนนะครับ มาสุ่มกาชาใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็นราชาของ S นั่นเองนะครับ X S มัดอัคคีนั่นเองนะครับผมนะก็มันได้ทำการอ่าเอาตู้ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ผมก็ได้เก็บเพชรถึงห้าสิบเพชรอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า ตู้ใหม่ของเรานะครับ จะเกลือหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตรับของก่อนนะครับผมไป นะตู้เอสก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้อยากสุ่มนะครับ อยากให้ผมสุ่มแจกรหัส ตู้นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะ ไม่ได้ว่ากันนะครับผม ผมก็จะพยายามเก็บเพชรสุ่มให้ได้ตัวดีๆนะครับ แล้วก็เอามาแจกให้ท่านผู้ชมนะครับผมนะ นะใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะถึงสามร้อย subscribe แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นะ โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าตู้กาชาใหม่ของเรานั้นเป็นยังไงนะครับไป อ่าตู้กาชาของเราอยู่ตรงข้างล่างนี่นะครับผม นี่ นะสี่ step กาชา pick up นะครับ ผู้มีพลังพิเศษสายโลเกียนั่นเองนะครับผมอ่า step ที่หนึ่งนะครับ อ่าสุ่มห้าสิบเพชรนะครับผม step ที่สองการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับห้าสิบเพชรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ step ที่สาม ห้าสิบเพชรเหมือนกันนะครับผมนะ step ที่สี่ก็ห้าสิบเพชรนะครับ แต่การันตี อ่าตัวละครระดับตำนานสี่ดาวหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมโอ้ระดับตำนานเลยนะครับผมนะ นะ โอเค ตัวหน้าตู้ก็มี S แล้วก็ตัวไอ้อะไรวะลืมแล้วแล้วก็ตัวทรายนะครับ ตัวอะไรก็ลืมแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวน้ำแข็งตัวสายฟ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะที่ไม่รู้จักชื่อนะครับผม อ่ามาเล่นแต่ไม่รู้จักชื่อนะครับเออโคตรเฟี้ยวเลยปะล่า อ่า เอเนรูนะครับผม แล้วก็มีซาโบะด้วยนะครับผม เอ๊ะ มีซาโบะด้วยนะครับ แล้วก็มี คิซารุนะครับผมนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ พูดมากเดี๋ยวหาว่า อ่า แอคอีกนะครับผมนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผม จะถึงสามร้อยซับแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ อ่า ทุกคลิปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย ไป let's go มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ธงดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าธงดำนี่ซวยเลยนะครับ โอ้โห ดูแล้วเกลือครับผม นี่ไงดำปึ๊กเลยนะครับ โอ้โห ซวยจริงๆเลยนะครับ น่าจะได้หนึ่งตัวอยู่นะ ดูแล้ว นะฮะ มา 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 โอ้ สุ่มตู้นี้เกลือมากเลยว่ะ ขอตัวหนึ่งก็ได้นะ ถ้าออกให้เลย นะ ถ้าออกให้ก็ขอหนึ่งตัวนะครับผม นะ ขอเหอะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวได้ไหม หนึ่งตัวได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เกมเอ๋ย ขอหนึ่งตัวครับ ขอได้เป้า ได้เป้า ได้เป้า หนึ่งตัวก็ดี ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ โอ้โห ออกยากมากเลยอะ ตู้ใหม่ออกยากมากเลยทุกคน ออกโคตรยากทุกคน ห้าสิบเพชรผมยังไม่ออกเลย เออ โอ้โห ออกยากมาก เกลือครับ รอบนี้เกลือนะ เดี๋ยวไว้เก็บเพชร เดี๋ยวมาสุ่มให้ดูใหม่นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เกลือเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับตู้ใหม่นะครับ มันก็เกลืออยู่นะครับผมนะ โอ้ถ้าได้สักตัวหนึ่งก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เลยนะครับผม เกลือมาก โอเค ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ